สวัสดีค่ะทุกคนมาดูอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ของคืออาชีพเลี้ยงนกเขาชวานะคะ ซึ่งเจ้าของ เจ้าของอาชีพนี้นะคะ เป็น อาชีพที่ส่งนกเขาชวาจำความได้คือมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วมั้งคะ นี่นะคะ นกเขา อืมเยอะแยะเลย อืม อืม นกเขาเยอะแยะเลย
ได้เป็นครับ ที่ในดู อบจ ก็คนอื่นเราไป บางอีสองอ่ะ เขาบอกว่ากี่เดือนเกินพ้น ต้องรอหนักพ้นลง
เราไปเรียนตอนชาตินิชาบำรุงไปเรียนมันถ้าคนได้ถึงว่าอีหนึ่งปีได้คนอะไรก็ใส่ออกมา คนนั้นใส่ออกมาเลยเราปีตายเนาะ ปีตายก็บอกว่าได้กินก็ใส่ออกมามีปีตายเนาะ
ได้ปรับสวนครัวนี้